เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warships ทุกท่านกันด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ 10 เรือเหล็กที่ควรค่าแก่การเก็บใน World of Warships ปี 2025 กันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลางั้นเราไปรับชมกันเลยครับผม Let's go แต่ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรือเหล็กแต่ละลำเนี่ยบางลำผมก็ได้เคยเล่นแล้ว แต่บางลำก็ยังไม่เคยเล่น ยังไงผมก็จะแนะนำตามประสบการณ์ที่เคยเล่นมาแล้วละกันนะ เราก็มาเริ่มกันที่ลำแรกก่อนเลยครับ คือเรือประจันบานเวอร์กนอ ลำนี้เนี่ยจุดเด่นส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของปืนแล้วก็ในเรื่องของค่าพรางที่ดีด้วยนะครับผม ปืนโหลดไวจำนวนลูกปืนเยอะ ยุทธปัจจัยก็จะมี heal มาให้มี boost reload แล้วก็มี boost ความเร็ว แต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่าลำนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความหนาแล้วก็แข็งอะไรมาก ก็ต้องแลกมาด้วยความบางอะนะ แล้วก็จำนวนเลือดที่น้อย ส่วนปืนต่อต้านอากาศยานนี่ก็พอที่จะปกป้องตัวเองได้ด้วย base พื้นฐานก็อยู่ที่1,680แล้วก็มีเร่งด่วน 35%นะ แต่ที่ผมชอบหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของปืนแล้วก็ค่าพรางที่ดีความคล่องตัวที่ดีนี่แหละ สไตล์การเล่นก็เล่นไม่ยากครับ ใครแบบเผลอเปิดข้างอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะซัลโวลูกจอเกาะได้ แต่ถ้าเราสู้กับเรือประจันบานที่อยู่ระยะไกลเนี่ยก็สามารถโหลด HE เผาได้ด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าขนาดลำกล้องจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าลำนี้นี่ก็เผาดีเอาเรื่องเลยล่ะ ด้วยขนาดลำกล้อง 380 แต่ว่ามีจำนวนลูกปืนถึง 12 ลูก โอกาสติดไฟ 36%แต่ถ้าคุณเข้าแคนผมแล้วก็ยิงไปเลยครับ ยังไงก็ไม่ค่อยติดอยู่ดี ส่วนปืนรองก็พอที่จะวางได้อยู่ แต่ก็คงจะไม่มีใครบิ้วปืนรองเป็นหลักนะ โดยรวมแล้วถือว่าลำนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับเรือประจันบานลาดตระเวนหรือว่าพอที่จะปกป้องตัวเองจากเรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นอีกหนึ่งลำที่ควรค่าแก่การแลกมาเก็บไว้ด้วย ยังไงก็ลองหามาเล่นกันดูนะครับ กับเรือประจันบาน tier 10ของฝรั่งเศสเบอร์กนอ และต่อมาลำที่ 2 ก็จะเป็นเรือประจันบานวิลเลียม วิลเลียมก็เป็นเรือประจันบาน tier 10ของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับผม จุดเด่นหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ air strike ที่แรงจัดๆ แต่ว่ามีระยะเวลาในการ reload ที่นาน ตัวเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะบางด้วย ถึงแม้ว่าลำนี้จะอยู่ในชั้นว่าเป็นประจันบาน แต่ก็ไม่สามารถที่จะอยู่แนวหน้าได้นาน เพราะด้วยก่อนหน้าแค่ 32 และยังมีจุดห้องนิรภัยที่แบบว่าอยู่เหนือผิวน้ำอีกทำให้ถูกยิงห้องนิรภัยที่ง่ายมากๆด้วยแม้ว่าจะหันหน้าให้ก็ตาม และก็พร้อมกับเกราะกันตอที่มีก็เหมือนจะไม่มีด้วยซ้ำแต่จุดที่ผมชอบเลยก็จะเป็นในเรื่องของปืนที่มีขนาด 419 แล้วก็มีระยะเวลาในการ reload ที่ไวด้วย แต่ว่ามุมปืนในแอบห่วยไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ความแม่นยำก็ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยละครับ แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่กระสุนก็เข้าๆออกๆด้วยเหมือนกัน และความเร็วของกระสุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะ แต่ถ้าระยะประมาณ 15-17 โลเนี่ยลำนี้เรียกได้ว่าแม่นเอาเรื่องเลยละครับผม และการที่เป็นเรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ขาด air strike ไม่ได้ด้วย ลำนี้เนี่ย air strike ก็ไกลแล้วก็ติดไฟได้ดี damage ก็แรงอีกต่างหาก แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาในการ reload ที่นานด้วยเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าลำนี้เนี่ยจะบางแต่ก็มีค่าพรางที่ดี แต่ที่ผมไม่ค่อย happy ก็จะเป็นในเรื่องของยุทธปัจจัยที่มันให้มาน้อยไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วลำนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบสาย air strike แล้วก็ปล่อยแม่นๆเนี่ยลำนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ด้วยเหมือนกัน ก็ลองดูได้ครับผมกับเรือวิลเลียม ลำต่อไปเราก็ยังอยู่กับเรือประจันบานกันอยู่นะครับผม นั่นก็คือชิกิชิมะ ชิกิชิมะก็เป็นเรือประจันบาน tier 10ของทางฝั่งญี่ปุ่นกันนะครับผม ตัวเรือนี่ก็คล้ายๆกับยามาโตะเลยนะ แต่ว่าจุดที่ดีกว่าก็จะเป็นในเรื่องของปืนที่มีขนาดลำกล้องที่ใหญ่กว่ายามาโตะ แต่ว่ามีลูกที่น้อยกว่า แต่ความแม่นยำนี่ก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยล่ะครับ ด้วยปืนขนาดลำกล้องที่ 510 reload 27 กว่าวิ อันนี้คือ status ที่ยังไม่ได้ build นะ damage ในการเจาะเกราะเรียกได้ว่าเกือบ 20,000 เลย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับความเร็วของกระสุนที่ช้าเอามากๆ และระยะเวลาในการหันป้อมปืนนี่ก็นานด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชินกับการเล่นยามาโตะแล้วก็ลำนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยละครับ ปืนต่อต้านอากาศยานก็พอที่จะปกป้องตัวเองได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับมากนะ status อาจจะดูดีแต่ว่าเล่นจริงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ยุทธปัจจัยก็มีแค่ heal แล้วก็เครื่องบินขับไล่สามารถเปลี่ยนเป็นชี้เป้าได้ ไม่ได้มี boost AA หรือว่า reload สับกระสุนอะไรพวกนี้ จุดที่ต้องระวังก็ไม่มีอะไรแตกต่างกับยามาโตะเลยนะ ใครที่เล่นยามาโตะบ่อยๆจะรู้ดีว่าการสู้ระยะประชิดให้กับเรือลำนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าสู้ดีนะ เพราะว่าศัตรูจะสามารถเล็งใต้ป้อมสองได้เล็งตรงกลางได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเล็งใต้ป้อมสองนี่แหละครับเพราะว่าถูกยิงง่ายที่สุดแล้ว จุดเด่นอย่างที่เคยกล่าวไปนะครับลำนี้นี่ก็มีขนาดลำกล้องที่ใหญ่ มีความแม่นเจาะแรง แล้วก็ยิงได้ไกลด้วย เรือประจันบานหรือว่าลาดตระเวนลำไหนที่เผลอเนี่ยเรียกได้ว่าว้าวกับท่าเรือได้สบายเลยล่ะ เป็นเรือประจันบานที่มีก็ไม่ได้แย่ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าจะแลกลำไหนแล้วเนี่ยลำนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งลำที่ควรค่าแก่การมีแล้วกัน กับชิกิชิมะ ลำต่อมาครับผมสตาลิน สตาลินก็เป็นเรือลาดตระเวนของทางฝั่งโซเวียตนะครับผม ตัวเรือนี่ก็คล้ายๆกับมอสควาเลยนะ แต่ว่าก็จะมีความสามารถพิเศษในเรื่องของกระสุนเจาะเกราะที่เรียกว่ามีมุมเจาะที่แบบ จะเรียกได้ว่ายังไงดีอะพิเศษหรือว่าแปลกดี คือมันเจาะแรงมากๆครับ ด้วยปืนขนาดลำกล้อง 305 ระยะเวลาในการ reload ที่ 20 กว่าวิกว่าๆแต่ว่าถ้าเราใส่ยุทธปัจจัยแล้วก็ล้มด้วยสูบฉีดนี่ก็เผลอๆแป๊บเดียวนี่ก็สามารถยิงได้ต่อเลย ส่วนป้อมปืนรองนี่คิดว่าคงไม่มีใครเบี้ยวสายปืนรองมาเล่นกันนะครับผม และปืนต่อต้านอากาศยานก็ดีด้วยอีกต่างหาก ปกป้องตัวเองได้สบายนะ แล้วก็มียุทธปัจจัยในการ boost ด้วย ซึ่งขั้นต่ำก็อยู่ที่ 1,800 นะ แล้วก็เร่งด่วน 50% ระยะก็ไม่ได้แย่ด้วยครับ หลักๆคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นในเรื่องของกระสุนเจาะเกราะนี่แหละเป็นหลักที่สุดละ เพราะว่าเจาะเกราะได้ดี damage สูงสุด 9,500 ความเร็วปากกระบอกนี่ก็ไวด้วยยิงแป๊บเดียวก็ถึง ยุทธปัจจัยก็จะมีให้ครบครันครับไม่ว่าจะเป็น boost AA ที่เคยกล่าวไป แล้วก็มีเรดาร์ในการปราบเรือพิฆาตพร้อมกับฮิวมาให้ด้วย จุดที่ต้องระวังก็จะเป็นเหมือนมอสควาเลยนะ เพราะว่าตัวเรือก็คล้ายๆกัน จุดห้องนิรภัยนี่ก็ยกสูงผิวน้ำแล้วก็สามารถเข้าห้องนิรภัยได้ง่ายมากๆด้วยใครที่เล่นเรือโซเวียตบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจดีแล้วครับว่าเรือมันถูกยิงเข้าห้องนิรภัยได้ง่ายจัดๆลำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ผมเนี่ยอยากจะได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเรือที่สามารถต่อสู้กับเรือประจันบานได้ดี สู้กับเรือลาดตระเวนได้สบาย แล้วก็ปราบเรือพิฆาตได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งลำที่น่าสนใจครับกับสตาลิน ลำที่ 5 อัสติน อัสตินก็เป็นเรือลาดตระเวนเบาของทางฝั่งอเมริกานะครับผม เป็นเรือที่เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยไม่ค่อยที่จะชอบหน้านัก เพราะว่าเป็นเรือลาดตระเวนที่คุ้มกันให้กับเหล่าเรือประจันบานแล้วก็เรือพิฆาต มีปืนต่อต้านอากาศยานที่ดีแล้วก็มีปืนที่กระสุนแฟบเรียกได้ว่าโหดจัดๆ ถึงแม้ว่าขนาดลำกล้องจะแค่ 127 แต่ว่าระยะเวลาในการ reload ที่ไว ก็สามารถใช้กระสุน HE ในการเผาประจันบานแล้วก็ใช้กระสุนแฟบในการจัดการเรือพิฆาต เรือพิฆาตลำไหนที่เข้ามาอยู่ในระยะการยิงของลำนี้เรียกได้ว่าเป็นปุ๋ยไม่มีชิ้นดี ปืนต่อต้านอากาศยานก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาเรียกได้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำไหนที่เผลอเข้ามาเนี่ยไม่มีนักบินคนไหนได้กลับสักราย นอกจากพื้นฐาน damage จะดีแล้วเนี่ยแถมยังมี boost มาให้ด้วย สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้จากเรือบรรทุกเครื่องบินได้สบายจัดๆและแถมยังปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ก็เรียกได้ว่านักบินคนไหนที่บินเข้ามาในเขตนี้เนี่ยไม่ร่วงไปพร้อมเครื่องบินไม่กระโดดร่มลงทะเลนั่นแหละครับ ยุทธปัจจัยก็จะมี boost DA มีสับกระสุนไว มี heal มาให้ แล้วก็มีเรดิโอมาให้ด้วย ยุทธปัจจัยขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อปราบเรือพิฆาตโดยเฉพาะเลยล่ะ แน่นอนว่าการเป็นเรือลาดตระเวนเบามันก็ต้องมาแลกมาด้วยความบางที่บางจัดๆ สามารถยิงเข้าห้องนิรภัยที่ง่ายมากๆ เพราะงั้นในการเล่นเนี่ยก็ต้องระวังพวกเรือประจันบานเป็นหลักด้วย เพราะเกราะที่ให้มานั้นมีก็เหมือนไม่มี เผลอๆพิฆาตสายปืนหนักๆอย่างพวกเอลวิงเนี่ยก็สามารถยิงเข้าห้องนิรภัยได้ด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการปราบเรือพิฆาตละกันกับอัสติน ลำต่อมาก็เป็นลาดตระเวนเบาเหมือนกันของทางฝั่ง EU ฟเวียหรือที่ผมชอบเรียกว่าฟวิงนั่นแหละครับ ลาดตระเวนลำนี้ก็เกิดมาเพื่อปราบเรือพิฆาตด้วยเช่นกัน จุดเด่นก็ในเรื่องของปืนแล้วก็มีตอร์ปิโดพร้อมกับค่าพรางที่ดี พร้อมกับยุทธปัจจัยต่างๆที่มีมาให้กันอย่างครบครัน เวลาไหนที่ผมเล่นเรือพิฆาตแล้วเจอลำนี้เนี่ยขอบอกตามตรงเลยว่าต้องส่ายหัวกันทุกที เพราะไม่อยากที่จะเสี่ยงเข้าใกล้มันมากนัก ด้วยปืนประจำเรือขนาดลำกล้อง 152 caliber เวลาในการ reload ที่ไวด้วย 4.5 วิ พร้อมกับความเร็วกระสุนที่ 900 เรียกได้ว่าเรือพิฆาตเนี่ยค่อนข้างที่จะหลบยากเอาเลยล่ะ และนอกจากปืนจะเร็วแล้วเนี่ยตอร์ปิโดก็ยังโหลดไว ความเร็วตอร์ปิโดก็เร็วอีกต่างหาก แถมระยะก็ไกลด้วย ปืนต่อต้านอากาศยานที่ให้มาก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาเหมือนกัน ปกป้องตัวเองจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มียุทธปัจจัย boost DA มาให้ แต่มันก็สบาย และมันก็เพียงพอที่จะเอาเครื่องบินเนี่ยร่วงลงมาจากน่านฟ้า และถ้ายิ่งไป division กับเรืออัสตินก่อนหน้า คงไม่มีหมาตัวไหนกล้าเอาเรือพิฆาตกับเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปเสี่ยงแน่นอนครับ ส่วนยุทธปัจจัยก็มีให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็น HEL ควันแบบระยะสั้น มีเรดาร์ แล้วก็มี boost ความเร็วอีก แน่นอนว่าข้อเสียของพวกเรือลาดตระเวนเบาก็จะเป็นเรื่องของความบางนี่แหละ บางไม่ค่อยต่างจากอัสตินเท่าไหร่ แต่ว่าตายง่ายกว่าเยอะ ก็ถ้าหากว่าคนชอบเรือลาดตระเวนที่มีความเสี่ยงโชคในเรื่องของดวงว่าจะถูกยิงตายตอนไหน ก็ลองแลกลำนี้มาเล่นดูครับ กับเรือโฟเวีย ลำต่อมาก็หนีไม่พ้นกับเรือบรรทุกเครื่องบินชินาโนะ ถึงแม้ล่าสุดมันจะถูก nerf ความสามารถในเรื่องของ damage ตอร์ปิโดลดลงไป แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ถือว่าโกงพอสมควรเลยล่ะ จุดเด่นก็ในเรื่องของการโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยกัน โดยใช้เครื่องบินกระดอนน้ำเจาะเกราะ นอกจากจะโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยกันได้แล้ว แถมยังมีควันในการเอาตัวรอดให้กับตัวเองอีก และเหมือนพี่แกจะเอาตัวเรือมาจากเรือยามาโตะด้วยเพราะว่าจุดอ่อนก็ไม่ต่างกัน สามารถที่จะถูกยิงเข้าห้องนิรภัยที่ง่าย แต่ว่าถ้ามันเปิดควันแล้วใครเราจะไปยิงถูก เรือพิฆาตก็ spot ไม่เห็น CV ก็บินไม่เจอ แถมถ้ามันไม่เปิดข้างให้ก็ไม่มีใครยิงมันตายอีก เครื่องบินก็มีใช้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอร์ปิโด เครื่องทิ้งระเบิดเจาะเกราะ แล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดเพลิงอีก แต่ว่าความทนทานของเครื่องบินพวกนี้ก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายขนาดนั้น ก็ถ้าเกิดว่าคุณหลบปืนต่อต้านอากาศยานไม่ดีก็สามารถที่จะร่วงได้ทั้งลำเลย ส่วนปืนต่อต้านอากาศยานก็พอที่จะฝอยแล้วก็ปกป้องตัวเองได้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับมาก ยังไงก็ต้องพึ่งเพื่อนที่มีปืนต่อต้านอากาศยานดีหรือไม่ก็พวก fighter ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบปล่อยระเบิดกระดอนน้ำเจาะเกราะ และมีความสามารถในการเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่แล้ว ลำนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลำที่โหดเอาเรื่องเลยล่ะ ลองไปจัดหากันดูครับกับเรือชินาโนะ ช่วงนี้เขาก็มีกิจกรรมแจกเหล็กแจกเหรียญกันด้วย เชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะมีเรือเหล็กโผล่มาให้เราได้เห็นในเกมกันเยอะแยะ พร้อมกับผู้เล่นที่มีคุณภาพ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ จะเอาเหล็กไปแลกลำไหนมาเล่นกันมั่ง ยังไงก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ